คิดแล้วทำอำพร ยูทูบ ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อำพร ยูทูบ ครับคลิปนี้ก็มารีวิวเป็นรถดัมเป็นดัม ดินครับ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงครับผม ครับก่อนสิเข้าสู่รายละเอียดของรถเบิ่งรายละเอียดของเหลี่ยมก่อนนะครับผม ครับนี่ครับเป็นรถปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม เป็นรถหนึ่งร้อยสามสิบแรงครับสู่รายละเอียดของรถนะครับ นี่ครับมาเบิง รายละเอียดของรถครับ ให้พี่น้องเบิงไปนำกันนะครับผม นี่ครับ ราคาก็เปิดไว้อยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่น ห้าพันบาทครับผม ก็สนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับผม ครับกลับมาเบิ่งรายละเอียดของยางครับผมเนี่ยเป็นยางเจ็ดร้อยนะครับ อ่าน็อตเด้อ เบิ่งพื้นครับ สภาพยังดีเด้อพี่น้องเด้อ ครับจากนี้ก็สิพาพี่น้องเขามา เบิ่งภายในหัวเก๋งครับ ประตูก็เปิดเนียบนะครับ
เบาะเอาไปหุ้มอยู่ครับ
นี่ครับ
มันขาดเอาไปหุ้ม เรื่องความเดิมอ่ะเหมือนเดิมเลย
สภาพ ภายในหรูดูดีครับสะอาดนะครับสีสันใส สภาพเดิมครับผม เป็นพวงมาลัย power ครับผมแต่ว่าแอร์บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีแอร์ครับผมพวงมาลัย power เทอร์โบพร้อมนะครับ ก็สิพาพี่น้องเขามาเบิ่งภายใน อ่าโซนหน้าภายในหัวเก๋งครับ ครับ เป็นระบบ ดัมสามคิวครับผม ก็ขึ้นมาสัมผัส ระบบการใช้งาน เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับนี่ ประตูปิดเนียบครับผม เป็นรถ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงนะครับหัวหน่อย สามคิวครับผม ราคาก็ตั้งไว้ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับผม พี่น้องสนใจก็โทรเข้ามานะครับเด้อ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ ก็ให้พี่น้องเบิ่งรายละเอียดไปนำกันครับ สภาพดีพร้อมใช้งานได้พี่น้องเด้อ ราคากะพูดคุยต่อรองกันได้ครับ หน้าตารอครับ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงครับ สภาพดีคัสซี่สวยนะครับ ใส่งานได้ปกตินะครับ F หลังครับผม ระบบ เฟืองถ่าย F มีเข้ากลางนะครับเจสโล ระบบพร้อมใส่งานครับผม นี่เกียร์สโลกลางพร้อมได้พี่น้อง เล่มพร้อมโอนทะเบียนพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ
เครื่องแน่น
เดิมเลย
ครับท่านผู้ชมครับ ถ้าเบิ่งคลิปไปแล้วก็ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเด้อ กด subscribe นำพี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะรับคลิปแจ้งเตือนหน้าจอพี่น้อง คลิปใหม่ๆก่อนหมู่เลยครับผม บ่มีควันมีอายนะครับ น้ำมันเครื่องบ่ฟุ้ง ถอดเกวัดน้ำมันเครื่องให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันครับ มาเปิดฝาวาล์วน้ำมันเครื่องครับผม ให้เห็นกันจ้าๆเลยครับ นี่ครับ
แจ๋วเลย
บ่ดันบ่ฟุ้งครับผม เครื่องฟีดดีนะครับ อีซูซุ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงครับผม เปิดฝาหม้อน้ำให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ครับ
น้ำวนดีเลยครับวนดีเลย ไอ้นี่มันเอียงใช่ไหมมันไม่ตรงอะเห็นไหม อ่า น้ำวนดีนะครับ วนดีไม่มีดันเรื่องความร้อนไม่มีปัญหาเลย แจ๋วเลย
ครับท่านผู้ชมครับหวังว่าท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิปนี้แล้วคงสิถูกใจบ่หลายก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณ ที่ติดตามและรับชมคลิปนี้และก็คลิปที่ผ่านๆมาครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ